ผมแนะนำนิดนึงครับผมในการลงมาวันนี้ผมขอใช้นามของผมในฐานะผู้ที่มีส่วนได้เสียเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แล้วก็ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยผมผมขอหยิบยกไว้ก่อนผมต้องการสะท้อนในในในฐานะที่ เป็นผู้แทนของชุมชนนะครับเนื่องจากว่าการได้รับข่าวสารข้อมูลและการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับห้าโมงเย็นเมื่อวานครับ นะฮะผมประสานไปแล้วเนี่ยครับติดปัญหาครับทั้งงานศพนะครับทั้งงานบุญกองข้าวนะครับทั้งประชุม แก้ไขหนี้สินเกษตรกรอะไรนะครับค่อนข้างมีปัญหา แต่ทั้งหมดนั้นนะครับทั้งหมดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ายังอยู่ในยุทธศาสตร์เดิมๆคือจะต้องให้เกิดการมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องกลับไปแก้ไขครับ ท่านนายกยังนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านก็ยังประกาศเลยครับคำลนหวานหวังสีมาครับ วันที่สิบสองครับท่านเอารถดับเพลิงออกประกาศแต่เรื่อง เอ็ม อาร์ ซี เนี่ยนะครับที่มีความผูกพันเกี่ยวข้องกับ คนอีกตั้งไม่รู้กี่หมื่นกี่พันครอบครัวเป็นล้านครอบครัว นะครับทำไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าภาครัฐทำอะไรกันอยู่ นะครับ เมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับผมก็นั่งประชุมกับท่านปลัดนะครับท่านยังไม่กล้าบอกเลยครับบอกว่าลุงกันนะ กรมน้ำเขาขอใช้สถานที่เขายังไม่กล้าบอกเลยครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับภาครัฐ นะครับ ผมมีคำถามสองคำถามครับท่านผอ.ครับ แล้วก็ ผมมีข้อเรียกร้องอยู่สองข้อ แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นผมขอทบทวนนิดนึงในที่ประชุมเพราะว่าผมเชื่อว่าที่เป็นหน่วยจัดตั้งมาก็มีที่ไม่รู้เรื่องเลยฟังภาษาต่างด้าวก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็เยอะนะครับและไม่มีข้อมูลพื้นฐานตรงนี้เลย ค่อนข้างเยอะผมจะพูดถึงโครงการเขื่อนก่อน คำว่าเขื่อนเนี่ยนะฮะชาวบ้านไม่เข้าใจ แต่ถ้าบอกว่าท่านถือค้อน ตีตะปูตัวหนึ่งเนี่ย ไปทุบตูด ถังแทงน้ำฝนบ้านท่านแล้วท่านก็จะมองเห็นว่านั่นแหละคือเขื่อน เวลามันทะลักออกมา ชาวบ้านก็จะเข้าใจว่าอ๋อ นั่นคือการกักน้ำนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับชาวบ้านเชียงคานยังไม่ได้รับรู้สิ่งนี้ นะครับ คำว่าเขื่อนตัวนี้ในโครงสร้างของแม่น้ำโขงสายประธานตอนล่างเท่าที่อยู่ในเวทีประชุมเนี่ยมันสิบสองตัวถูกไหมครับอาจารย์ครับ สิบสองตัวตัวนี้ห้าตัวเนี่ยอยู่ตอนบนของเชียงคานเจ็ดตัวนี่อยู่ตอนล่าง ปัจจุบันนะครับคนเชียงคานเนี่ยได้รับผลกระทบจากเขื่อนจีน นะครับ เกาะแกงเนี่ยเริ่มหายไป พวกสัมปทานทรายต้องรีบขายสัมปทานออกไปนะครับเพราะไม่มีทรายจะตัก ปูปลาท่านก็ได้รับคำสะท้อนออกมาแล้ว นะครับในบางส่วนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่าท่าน ดร.วิเทพที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้ดีเพราะว่าเคยแลกเปลี่ยนกันหลายรอบนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมอยากให้เข้าไปอยู่ในรายงานแต่ผลรายงานของ บริษัทชอหางชี้เนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับไม่เปิดเผย ผมไม่แน่ใจว่าทาง เอ็ม อาร์ ซี เนี่ยมีอำนาจต่อรองในการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ฉบับเต็มได้หรือไม่ นะครับตรงนี้ผมขอฝากเลยครับ เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจครับภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับที่ว่าเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมขอครับเพราะมันเป็นข้อมูลที่ผลกระทบกับคนลุ่มน้ำทั้งลุ่มน้ำไม่ใช่ผมไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือที่มาของเขื่อนตัวนี้ เขื่อนชัยบุรีเป็นตัวใหม่ครับผมสะดุ้งครับหลังจากที่ผมได้รับแจ้งจากโทรศัพท์ทางกรรมาธิการว่าจะมีการสร้างเขื่อนตัวนี้และจะต้องสรุปภายในเดือนมีนานี้ นะครับโอ้โหมันอะไรมันทำไม เร็วกว่าจรวดไอ้เขมรอีกเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยคือปัญหาครับว่านะครับว่า เขื่อนตัวชัยบุรีเนี่ยอยู่ในโซนนิ่งที่มันเป็น โซนพื้นดินทั้งหมด ในส่วนตอนบนซึ่งต้องกักน้ำส่วนใต้เขื่อนตัวชัยบุรีเนี่ยคือโซน ทางธรณีเนี่ยที่มันเป็นหิน เพราะฉะนั้นมีปัญหาแน่นอนครับในเรื่องของตะกอนและก็สารอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างเขื่อนชัยบุรีเนี่ย คำว่าแม่น้ำโขง คือแม่ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ให้กำเนิดผมและชีวิตเนี่ยนะครับอีกสามประเทศในสมาชิกของ เอ็ม อาร์ ซี ได้รับผลกระทบ ความมั่นคงทางอาหารโดนแน่นอนครับเขมรโดนแน่นอนนะครับหนึ่งล้านครอบครัวความมั่นคงในเรื่องของเวียดนามที่จะต้องได้รับผลกระทบในเรื่องของนาข้าวอีกสามแสนไร่ เวทีเหล่านี้ผมก็รับมาจาก เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี ก็รับจากผมแต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่ถูกเปิดเผย นะครับ มาจากเวทีที่เชียงคานเมื่อวานผมเตรียมตั้ง ป้ายแล้วนะกะจะไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยร่วมประชุมด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่าเออมันเป็นเวทีที่ต้องแลกเปลี่ยนกันนะจะต้องมีคำตอบ ทั้งฝ่าย เอ็ม อาร์ ซี และก็ทั้งฝ่ายประชาชนต้องมาร่วมกันรับรู้ผมถึงได้เชิญเฉพาะแกนนำมา วันนี้ไม่เอาชาวบ้านมาเพราะถึงมาก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับมานั่งหลับสงสารท่านแล้วไหนจะงานศพอีกไหนจะอะไรอีกปวดหัวกันหมดนะครับ ในเรื่องของตัวเขื่อนตัวนี้ผลกระทบมันเหมือนกับว่ามันเป็นการตัดชีวิตของแม่น้ำโขง หรือฆ่าแม่นั่นเอง ถ้าปล่อยให้เขื่อนตัวนี้เกิดชีวิตแม่น้ำโขงนั้นดับดิ้นแน่สิบอีกสิบเอ็ดเขื่อนตามมาแน่นอน เหตุผลครับ เหตุผลก็คือ บริษัทที่ทำก็คือไอ้บริษัทคนไทยนะครับไอ้ประเมินวิเคราะห์ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าจะด็อกเตอร์มาจากไหนประเทศไหนแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ภูมิความรู้นะครับและการศึกษาเนี่ยคนแก่ที่นั่งอยู่ตรงนี้มีภูมิความรู้ไม่ได้แพ้ด็อกเตอร์เพียงแต่ว่าขาดการบริหารจัดการรวมเอาความรู้นั้นมาอยู่ในองค์ประกอบของรายงานนี้ ตรงนี้นะครับ เอ็ม อาร์ ซี ควรจะต้องเดินกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยผมต้องกราบขอโทษที่ต้องพาดพิงถึงนะครับผมพยายามเสนอโครงการนี้ว่านะครับต้องรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยก่อน เอาความรู้จาก ระดับชาวบ้านเนี่ยมาเพราะมันคือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พัฒนามาหลายร้อยหลายพันปี สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือคำตอบว่า เอ็ม อาร์ ซี เนี่ยนะครับ กำลังทำตัวเป็นนอมินีของกลุ่มทุนการเมืองหรือเปล่า เอ็ม อาร์ ซี คือลูกไล่ธรรมดาที่ไม่มีอำนาจอะไรเวลาถามแล้วก็คือไม่เคยมีอำนาจ นะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้มันน่าจะเข้าไปอยู่ในรายงานบ้างว่าคนเชียงคานเนี่ยมีข้อ คำถามสองข้อหนึ่ง หนึ่งนะครับ ผมขอถาม เอ็ม อาร์ ซี ว่า เมื่อเขื่อนไชยบุรีสร้างขึ้น ผลกระทบข้ามพรมแดนนั้นเกิดขึ้นแน่นอนมันเป็นการตัดวงจรชีวิตของแม่น้ำโขงไม่ว่าตะกอนไม่ว่าสารอาหารไม่ว่าเรื่องความมั่นคง ทาง เกือบจะทุกเรื่องทั้งวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขง เราจะไปเรียกร้องกับใคร ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ผมจะไปฟ้องศาลไหนจะใช้ศาลต่างประเทศที่กรุงเฮกหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมาเอาตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเจ็ด ของรัฐบาลไทย สิ่งเหล่านี้มันต้องมีเจ้าภาพครับถ้าไม่มีเจ้าภาพอย่าเกิดเลยนะครับเหตุผลครับทำไมผมต้องพูดเกี่ยวข้องกับ เอ็ม อาร์ ซี เนื่องจากว่าบริษัทที่ก่อสร้างนั้นเป็นบริษัทของไทย รัฐบาลไทยต้องรับรู้เนื่องจากว่ากฟผเนี่ยนะครับซื้อ ถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่มีออเดอร์แบงก์ก็ไม่ปล่อยเงิน นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแอนตี้แม้กระทั่งแบงก์ที่ปล่อยเงินด้วยนะครับในกรณีถ้ามาตัดวงจรชีวิตของแม่น้ำโขง มันผลกระทบมันเยอะเกินไป ในแนวคิดของผมก็คือว่า จากผลกระทบตรงที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันควรจะเอาไปพัฒนาแหล่งน้ำสาขานะครับหรือลุ่มน้ำอื่นๆเพื่อเก็บข้อมูล เอาเขื่อนไฟฟ้าพลังงานขนาดเล็กเลยเอาน้ำ ที่มันเป็นชลประทานขนาดเล็กที่เข้าในพื้นที่ก่อนที่จะมาเล่นไอ้แม่น้ำสายใหญ่ๆคือแม่น้ำโขง ตรงนี้แหละครับคือข้อที่หนึ่งถามว่าผลกระทบนี้ใครรับผิดชอบผมจะไปปิดรัฐบาลดีหรือว่าจะปิดที่ว่าการอำเภอดีหรือว่าผมจะไปม็อบผู้ว่าดีหรือว่าผมจะต้อง ไปปิดสถานทูตลาวดี ขอคำตอบครับหนึ่งข้อครับคำตอบคำถามที่สองครับ คำถามที่สองเนี่ยคือความมั่นคงทางพลังงาน ผมใช้เวทีที่ปากชมนะครับโต้ท่านสวสุรจิตวันนั้นอยู่ด้วยนะครับ ว่าการพัฒนาพลังงานเนี่ยนะครับขณะนี้ชาวบ้านเขายังเป็นแค่ผู้รับทุกเรื่องในเรื่องไฟฟ้า แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าพลังงานในบ้านเขาไม่มีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเลือกไม่ว่าเป็นพลังงานทดแทนกลับไม่มีการถูกหยิบยกมา ศึกษาวิจัย ตัวพลังงานตรงนี้แหละครับมันก็จะบูรณาการเข้าสู่การอนุรักษ์เพื่อไม่ให้โลกร้อน เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำนะครับแหล่งต้นน้ำลำธารต่างๆให้บูรณาการเข้ามาหากัน เพราะฉะนั้นคำว่าพลังงานจากตัวเลข หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์สำหรับเขื่อนไชยบุรีนี้ นะครับในข้อเท็จจริงนั้นในช่วงที่น้ำน้ำมันแล้งจริงๆไม่มีน้ำเนี่ยผมเชื่อว่าเขื่อนตัวนี้ผลิตได้ไม่เกินหกร้อยเมกะวัตต์ ตัวเลขไม่ถูกครับ ตัวเลขไม่ถูกครับดังนั้นค่าของตัวเลขเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าท่านต้องกลับไปคิดใหม่ครับ ต้องกลับไปคิดใหม่ครับ แต่ผลกระทบจากเขื่อนตัวนี้มันจะ ตายทั้งระบบเราคืนไม่ได้ มันไม่คุ้มครับ ไฟฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปสู่กลุ่มทุน นะครับ มาถึงมือชาวบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพลังงานทดแทนก็ยังผมคิดว่ายังชดเชยได้อยู่ ความต้องการของ ไฟฟ้า รัฐบาลตีค่าสักแปด ทั้ง สองพัน กว่าเมกะวัตต์นะครับ สำหรับความต้องการต่อปีแต่ในข้อเท็จจริงอยู่แค่สี่ร้อยเอง นะฮะไม่ยากครับเผาห้างสักสองห้างแล้วก็เผาศาลากลางสักสองศาลากลางไฟฟ้าก็กลับมาเหมือนเดิมผมเชื่อนะครับ มันไม่ได้ต่างครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นครับว่าจะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาครับ คำถามที่สองที่ผมถามก็คือ นะครับ เมื่อความต้องการคือ demand supply เนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตามรายงานนี้นะครับใครคือผู้รับผิดชอบที่จะต้องออกมาดำเนินการแก้ไข ครับ สิ่งที่ร้องขอครับมีสองเรื่องหนึ่งครับ ใน scenario ได้บอกไว้หลายรอบนะครับว่าไอ้สี่ข้อที่ทางดรวิเนศบอกเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยผมไม่อยากเดินตามแล้ว ผมประชุมกับท่านกันหลายรอบแล้วอะนะ ผมตั้งธงไปเลยครับว่าลำน้ำสายประธานตอนล่างสิบสองเขื่อนเนี่ยต้องขอยืดระยะเวลาไป หนึ่งพัน ปี ไม่ใช่สิบปีครับ ขอสุดท้ายเลยครับหนึ่งพันปีครับเอาให้ผมตายไปแล้วสามรุ่นก่อนนี่คือข้อเรียกร้องครับ ข้อที่สองครับ ขอให้ เอ็ม อาร์ ซี เนี่ยนะครับดำเนินการในเรื่องของการจัดประชุมการให้ข้อมูลข่าวสารการเปิดเผยข้อมูลนะครับในอย่างน้อยนะครับสามสิบกิโลเมตรจาก ลำน้ำสายประธาน นะครับให้เขามารับรู้ให้เขามาเรียนรู้สร้างภูมิคุ้มกันปรับตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อรองรับผลกระทบความต้องการไฟฟ้าจากกลุ่มทุนการเมืองครับขอบคุณครับ